กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับช่อง Mojikung XD ยี่สิบเอ็ด นะครับนะ สังเกตเลเวลผมสิ มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมจะต้องไปโลกสาม <laughs> ซึ่งตอนนี้เน็ตไม่ว่างนะครับนะ เน็ตแบตหมด โอ้โห แต่ผมก็ไปดูวิธีการ การไปโลกสามมาแล้วแหละ ซึ่งผมเพิ่งรู้ว่า ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลย เนี่ย ก็คือ เอ่อ ผมมีหมวกนี่แล้วแสดงว่า ผมไม่ต้องทำอะไรมากๆแล้ว ก็คือแบบ จะ จะพูดว่าไงเดีย ไม่ต้องไปเปิดกรงไอ้พวก พวกนั้นแล้วแหละนะ เพราะว่าผมเปิดกรงได้แล้วอะเนี่ย พอเวลาใส่รหัสปุ๊บมันก็จะได้นี่มานะครับ ถ้าใครอาจจะงงก็ นะนะ อ่า เดี๋ยว สอนวิธีการไปโลกสามให้ โอเค เอาหมวก เอาหมวกออกก่อน ใส่หมวกนี่แทน เผื่อมีใครมาฆ่า โอเค ซึ่งที่ที่เราจะไปนะครับ นั่นก็คือคาเฟ่ มุ่งหน้าสู่คาเฟ่กันเลย ถ้าถามว่าทำไมผมใช้ Dark Step นะเหรอ จะฟาร์มให้ถึงมาสามร้อยนะครับนะ จะได้ทำมาซุปไข่สกัด เอ้ย มา superhuman นะครับนะ <laughs> โอเค เพื่อให้ไปเสียเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่ถึงคาเฟ่เลยแล้วกันนะครับนะ <laughs> โอ้ย ทำไมปุ่มหยุดคลิปมันไปตรงกับปุ่มเปิดให้ที่สังเกตอะไรเนี่ย โอเคนะครับนะ ตอนนี้เรานั้นได้ถึงคาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ เอ้ย เพื่อนเอ้ย <laughs> นายอยู่เซิร์ฟนี่ยังงั้นเหรอ เพื่อนผมอยู่ในเซิร์ฟนี้นะครับนะ โอ้โห แป๊บนึงนะ ทำไมแหลกๆ โอเค ปรับประมาณครึ่งอย่างนี้นี่แหละ โอเค พอเรามาถึงคาเฟ่แล้วนะครับนะ เราก็ต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี หัวเขียวคนนี้ อ๋อ ผมคุยไปแล้วนี่นะ ลืมไป เออ ซึ่งพอเราคุยนะครับนะ เขาจะให้เรา อ่า ช่างเถอะ เอ่อ พอคุยกับ เอ็น พี ซี หัวเขียวเสร็จนะครับ เขาจะไปให้เราตี Swan Pirate ห้าสิบตัวนะครับนะ พอตี เอ่อ เดี๋ยวผมไปดู นี่ ไอ้ตรง เอ็น พี ซี ตรงนี้คือ Swan Pirate นะครับนะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยไปตรงข้างหน้าของเนี่ยมันคือพวกสวานไพเรตให้ตีถึงห้าสิบตัวนะครับนะ แล้วพอฆ่าให้ครบ พอฆ่าครบห้าสิบตัวแล้วก็ไปคุยกับบอส เอ้ยไม่ใช่คุยกับบอสเจเรมี่ดิไปฆ่าบอสเจเรมี่นะครับนะ พอฆ่าบอสเจเรมี่เสร็จก็ ก็อะไรอะลืมเลย อ๋อไปฆ่าพอฆ่าเจเรมี่เสร็จก็ไป ฆ่าสวานต่อนะครับนะ เนี่ย ในคฤหาสน์สวานเนี่ย พอฆ่าเสร็จก็ ก็อะไรลืมละแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวไปดูคลิปใหม่มาก่อน เอ้ยปิดคลิปดิเอ้ยไม่ใช่ปิดหยุด เออโอเคท่านผู้ชมนะผมไปดูมาใหม่ละ เออถ้าเราฆ่าเจเรมี่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้ไปคุยกับ เอ็น พี ซี หัวเขียวต่อนะคะนะและให้เรามาฆ่าบอสโดฟามิงโก นะ ซึ่งการที่จะไปตีบอสโดฟามิงโกได้นะเราต้องให้ผลราคาหลักล้านกับเจ้าตัวเสื้อฟ้าตัวนี้ก่อนนะครับนะมันถึงจะให้เราเข้าไปได้ ซึ่งพอเราตีบอสโดฟามิงโกเสร็จนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมจำรหัสนี้ไว้เลยหรือว่าวาดรหัส เขียนรหัสนี้ไว้ในกระดาษก็ได้นะจำรหัสพวกนี้ไว้ โอเคไหมครับนะซึ่งรหัสพวกนี้สำคัญเราต้องเอาไปใส่ในเออโคโลเซียม อ่ะเดี๋ยวเราจะการทำการมุ่งหน้าไปโคโลเซียมโอ้ยแหลกแหลกทำไมแหลกจังเลยเนี่ยปกติเครื่องไม่แหลกขนาดนี้นะ โอเค ไปโคโลเซียมกันเลย โคโค่ไปสิลูก โอ้ย เครื่องอาการหนักแล้วเนี่ย โอเคพอเรามาโคโลเซียมนะครับนะอ่ะเดินทาง เดินเข้ามาจากทางนี้ครับนะแล้วเราก็หันไปทางซ้ายเราจะเจอกับรูนะนะครับนะเราก็ต้องเข้าไป และจะและจำรหัสที่ผมบอกได้ไหมครับนะ เอ่อเอา เอ่อจำรหัสอืมที่ผมบอกไว้เมื่อกี้แล้วเอ่อ จำได้ว่ามันเรียงกันยังไงนะครับนะอย่างเช่น อ่ะสมมติอันนี้สมมุติเฉยๆนะครับสมมุติสมมติอันแรกเป็น Y ก็ต้องแบบเอาตัวเราไปกระโดด ชนเอาตัวไปชนไอตัวนี้ก่อนนะครับนะ อันนี้สมมุติเฉยๆนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ตัว Y ก็ได้ โอเคซึ่งพอเรากดรหัสถูกต้องแล้วนะครับนะให้มาทางด้านนี้ มาคุยกับ King Red Head นะ นี่เราต้องมาสู้กับริฟอินเดรานะครับนะซึ่งโอ้โหมาที่ผมเอามาไม่เหมาะมากเลย <laughs> โอ้ย สวยแล้วไง ริฟอินดาก็น่าจะโหดซะด้วยนะหรือเปล่า โอเคโหดแหละโหดแหละโหดแหละขนาดเนี้ยถ้าจะขนาดเนี้ยโหดแหละ ผมมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> เราตีลิฟอินดาไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วมันจะขึ้น cutscene มา นี่ไง cutscene เฮ้ย หาคิดสังเกตดิเฮ้ย นี่เป็น cutscene อย่างนี้นะครับนะ คิงเลสเฮดจะสู้กับลิฟอินดรา โคตรเท่ อืมมันจัดฟันดาบแล้วก็ถีบอืมอืม ใส่เหี่ยวก็หน่อยแม็กกี้เออ ฟันดาบเข้าไป อืมโยรู้ โอ้ยไม่นะคิงเลสเฮด โอ้ no ไปคุยกับมิสเตอร์กัปตันที่ Green Zone กันนะครับนะ เออลิฟอินทาก็ไม่ได้สู้ยากนี่หว่าไม่ได้ฆ่าให้ตายด้วย โอเคไป Green Zone กันเลยมุ่งหน้าสู่ Green Zone ซึ่งผมจะไม่หยุด หยุดคลิปไว้นะเพราะว่าเออ Green Zone มันอยู่ใกล้ๆไงไม่จำเป็นต้องหยุดก็ได้ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับนะเพราะว่าเออ ผมไม่ต้องไปตี เอ็น พี ซี ห้าสิบตัวแล้วก็โอยโอยโอยเองเป็นใครเองเป็นใครเซิร์ฟที่แล้วก็โดน ใครลุม เซิร์ฟนี้ก็ยังมาโดนใครลุมอีกเหรอ เฮ้ยใครอินุนี่หว่า เฮ้ยใครอินุยา เฮ้ย <laughs> no please อย่าฆ่าผมเลย จับ เฮ้ยมาซุปเปอร์ซะด้วยหรือเปล่า นี่ไม่โดน เตะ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  ทำไมมันต้องมีคนมาขัดขวางตอนที่จะไปโลกสามด้วยเนี่ย เฮ้ย เหมือนว่าเขาไม่ใช่เผ่าเงือกนะครับนะเขาเขาถึงไม่กล้าลงมา เดี๋ยวผมพยายามให้เขามาลงมาเลยนะ เอ้ยยังไงลงมาแล้ว อ้าวเขาเผาเงือกนี่นะ แล้วทำไมเขาไม่ลงอ่ะอ้าวไม่ไม่น่าใช่ละเลือดล้นอย่างนั้น เอ๊ะหลบได้หลบได้หลบได้ อ้าวคิดจะคิดจะใช้ท่าเบ็ดตกปลาใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ หลบได้ครับพี่ โอ้ยแต่ท่านี้หลบไม่ได้ฮะ ตีดิ เปิดขาไฟ จู่ๆก็มาเล่นงานคืออะไร เป็นพระตึงวงแหวนก็บังบังเนาะ มาดี มาดีจู่ๆก็อยากมีเรื่องเหรอ เออเออเตะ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  จะไปไหน เจ้ามังอาจจะมาขัดขวางข้าตอนที่ข้าจะคิดที่จะไปโลกสามอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าสวยเลย งั้นผมก็จะ reset มั่ง อ้าว พี พีไม่ปิดซะด้วยสวยเลย วาบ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 โอ้ยจะวาบ เฮ้ยนาย นายทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ <laughs> ฉันจะไปโลกสาม นายจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ สวยเลยผมปิดพีพี โอ้มาขัดขวางตอนที่จะไปโลกสาม แบบนี้ไม่สวยเลยนะ โอเค ทีนี้เราก็มาคุยกับมิสเตอร์กัปตันนะครับนะ แล้วเราก็จะไปโลกสาม เย้ เราไปโลกสามได้นะครับ <laughs> อยู่โลกสามไปเป็นที่เรียบร้อย แหลกทันที <laughs> แหลกเลย แหลกเลยท่านผู้ชม โอเค ผมเกิดที่เกาะอะไรเนี่ย พอเท้าเหรอ ที่ไหนคือพอเท้า ว้าว <laughs> และที่เปลี่ยนหมัดอยู่ไหนอ่ะ <laughs> พอเท้าที่ที่นี่มันที่ไหนกันนะ เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมหลงทาง หรือเปล่า ตีที่นี่ได้เอ็นได้เวลเยอะไปเนี่ย เดี๋ยวขอลองตีก่อน แหลกเลย ท่านผู้ชม เอ้ยลืมเปิดขาไฟ ใจเย็นก่อนพี่ เอ้ย อะไรอะ ท่าอะไรกันอะ อ๋อ ได้นะแปดแสนนะ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ แม่ อืม เดี๋ยว แกใช้เบสิโตอย่างนั้นเหรอ เปิดขาไฟ แล้วก็ โอ้ย โอ้ย โห เกือบตายแล้วครับนะ ไม่ ไม่น่าซาไม่แปลงร่างสู้กับพวกมันเลย เกือบตาย <laughs> โอ้ my god อ่า ถ้าอย่างเงี้ยคลิปมันก็จบไวเกินไปนะดิ แต่ก็ไม่เป็นไรเถอะคลิปนี้จะพาพามาโลกสามนะ งั้นสำหรับครั้งนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ก็เข้ามาสิ แก อะไรเลย นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโดนด้วยแฮะ